สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ในวิดีโอที่สองของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบห้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นวิดีโอที่สอง วิดีโอที่หนึ่งจบไปแล้วที่สอง ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมสิบ ไปลุยกันต่อ เก้าหลุมแรกเมื่อกี้นะคะ ก็หก over par ไปเรียบร้อยแล้ว มาช่วยลุ้นกันต่อว่าสรุปวันนี้เราจะได้ตามเป้าหรือเปล่านะคะ ก็คือ below แปดสิบ นะคะ ไปไปลุ้นกันต่อ ตีหลังลูกแต่กลางแฟร์เวย์ค่ะ ค่ะระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หลาถึงธง แล้วก็จริงๆแล้วหลุมนี้ทวนลมนะคะ แต่ว่าเราจะตีเหล็กเจ็ดไป เพราะว่าธงหลังไม่งั้นอาจทะลุ สวย สวย โอ้ ขึ้นไป ออกขวานิดหน่อยแต่ก็สวยค่ะ ซ้ายไปขวา uphill in อีกแล้ว หน้าหลุมเลี้ยวอีกแล้ว วันนี้เป็นอะไร หลุมที่สิบเอ็ด ก่อนอื่น เบอร์ดี้จะมากี่โมง <laughs> เดี๋ยวมากี่โมงบอก <laughs> มาเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก ตอนนี้จะตีไม้สามไปนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างหน้าสวยมากเลย ตรงเป๊ะ ช็อตที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะตีไม้สามไปเลยนะคะ ช็อตนี้ไม้สามอย่างเดียวเลย พาห้าค่ะ หลุมที่สิบเอ็ดโอ้โห สวยมาก พ้นบังเกอร์แน่นอน yes สี่สิบห้าหลานะคะ แต่ว่าทวนลมนิดหน่อยเราก็จะตีกับเหล็กห้าไปนะคะ โอ้ คิดมากหลุดเลย เสียดายมากทุกคนเมื่อกี้ <laughs> เอ่อ พอดีว่าลังเลกับคลับเนาะ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี จะใช้เหล็กหกหรือจะใช้เหล็กห้า ก็ไม่มั่นใจ นี่แหละโค้ชถึงบอกเสมอว่า ถ้าเราเลือกมาแล้วให้เรา commit นะคะ ไม่งั้นพอเราเริ่มลังเลมันก็จะตีไม่ได้ <laughs> ตอนนี้โชคดีบอลไม่ตกบังเกอร์ แต่ว่าอยู่ในลายที่ไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราต้อง chip over bunker เดี๋ยวพามาดูว่าอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ บอลมาดามอยู่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว chip over bunker ยังไม่รู้ว่าจะเอา ห้าสิบหก หรือ หกสิบ เดี๋ยวขอคิดก่อน เดี๋ยวเราจะตีไปกับ ห้าสิบหก นะคะทุกคน เพราะว่าระยะยังต้องยังต้องเอาระยะด้วย แล้วก็ต้องตีข้าม สวย วิ่งไปหาธง วิ่ง วิ่ง get in the hole get in โอ้เกือบกันทุกคน เกือบเบอร์ดี้แล้ว มาดู นี่ กิฟแล้วค่ะ เบอร์ดี้มากี่โมง ตอนนี้เบอร์ดี้มาแล้วไม่ต้องพัด เบอร์ดี้หรือเปล่า ไม่ใช่ พา ชิป ชิปมานะคะ ปรากฏว่า พาค่ะ ไม่ต้องพัดกิฟแล้วหนึ่ง สองกิฟโอ้โห สวย สวยทุกหลุมมาทำไงดี พี่ดาบอกว่า สวยทุกหลุมค่ะนาย แคดดี้บอกว่าสวยทุกหลุม ไปแต่สวยไม่สุด <laughs> ไปตายอยู่บนกรีนทุกทีค่ะ สวยแบบว่า tee shot ได้ลุ้นเบอร์ดี้ทุกหลุม พอถึงกรีนเบอร์ดี้หาย <laughs> รอบนี้เราจะยึดเบอร์ดี้ไว้ให้อยู่กับเรา ไปรอลุ้นกัน บอกแล้วว่าตีมาอย่างสวย จากที่นู้นทุกคนลงมา อยู่ตรงนี้ เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยหลาแล้วค่ะ จะไปถึงกรีน อย่างสวยกรีนอยู่นู่น <laughs> สวยเวอร์ค่ะทุกคน แล้วจะตีอะไรเหรอนี่ นู่นบอลอยู่เกือบตกน้ำ เกือบตกน้ำค่ะ บอลฉันอยู่ขอบขอบตรงไหนล่ะ เห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นบอลอยู่นั่น ไป ระยะ เก้าสิบ หลาถึงธงนะคะ เราจะตีไปกับ pitching wedge ค่ะ ช็อตที่สอง ตีโด่งไปนิดเพราะว่าหญ้ามันหญ้าต่ำหญ้าเขาเรียกอะไรหญ้าเหมือนปักทีอะค่ะ แต่ว่า on green ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ลงหลุมไปเลย <laughs> สองลายนะคะ เป็น snake line ซ้ายไปขวาแล้วก็ขวาไปซ้าย สกุณาขึ้น พา <laughs> มาถึงหลุม สิบสาม นะคะ หลุมนี้เป็นอะไรที่พิเศษเสมอนะคะ เพราะว่าต้องตีข้ามแคนยอน หลุมนี้ก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรต้อง lay up ตรงไปด้านซ้ายของต้นไม้นะคะ แล้วก็มันเป็นขาหมา ขาหมาขวา <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ lay up ไปเลยค่ะ ไม่ใช่ lay up หรอกตีข้ามไปกับ หัวไม้นะคะ หัวไม้หนึ่ง แล้วก็ อย่าเหมือนเดิม ตอนนี้วิดีโอที่สองแล้วนะของปีนี้ อย่าลืมดูอย่าดูเพลินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่หนักเกินไปกดเลยตอนนี้เลย ไป ซ้ายของต้นไม้นะคะ เอาไปออกขวาอีกแล้ว พ้น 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 พ้นไปแล้วค่ะ พ้นแล้วพี่ ไป นี่ค่ะ เมื่อกี้เอมซ้าย เอมซ้ายของต้นไม้นี้เนาะ ปรากฏว่าบอลหล่นพ้นต้นไม้นี้มาค่ะ แล้วก็มาตรงกลางอย่างสวยๆ ระยะของช็อตที่สองนะคะ ขึ้นไปจากนี่ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หลานะคะก็เดี๋ยวจะตีเหล็กหกไป เพราะว่าถ้าเป็นเหล็กห้ากลัวว่าทะลุแล้วก็ไปลงบังเกอร์ โอ้ top แต่ไม่เป็นไร kick forward kick forward go อ่า ขึ้นเร็วนะคะ เพราะว่าอยากเห็นผลงานไง หัวก็เลยขึ้นเร็ว ตอนนี้ก็จะพัตต์จาก off the green นะคะ พัตต์ขึ้นขวาไปซ้ายที่เงาธงเลย โอ้ too much slow down slow down get in อุ้ย ตอนนี้ก็เป็น taking putt นะคะทุกคน ทางลงค่ะ ระหว่างใบไม้กับหลุม เลี้ยว in in โอ้โห มันเฉียดหลุมอีกแล้วทุกคน ตื่นเต้นเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่หลุม สิบสี่ แล้วก็ขอเข้าผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงกดดัน ไป เราจะตีไปกับเหล็ก แปด นะคะ ถ้าเบอร์ดี้ไม่มาเอา hole in one ก็ได้นะ Go go ไม่เป็นไร เบอร์ดี้ก็ได้ พี่ดาบอกเล็งตรง putt ธรรมดา birdie putt ค่ะ pressure แล้ว มีสี่ผู้ชมดู Get in เบอร์ดี้มาไหมเบอร์ดี้มาแล้ว เบอร์ดี้มาแล้วค่ะ Thank you thank you ข้ามไป ข้ามไป ข้าม ข้าม yes เฮ้อ kick back in <laughs> พ้นเรียบร้อย เอ่อ ตีช็อตสองจากบังเกอร์มาแล้วก็ไม่ลงบังเกอร์นะคะ แต่ว่ามันค้างอยู่ตรงนี้ ก็จะตียากนิดนึง เดี๋ยวจะใช้เหล็กห้านะคะ เรียบร้อย พันไปแล้วอยู่หน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชิปขึ้น สุดยอด ที่สี่นะคะ ระยะอยู่ที่ห้าสิบหกหลา เอ้ย หกสิบหกหลา ก็เจ็ดสิบแหละ เราก็จะตีกับห้าสิบหกไปนะคะ ห้าสิบหก full swing ไปเลยค่ะ เป๊ะ ถึงธง Get in โอ้โอ้ in ไหม เกือบ <laughs> ชิปมาอย่างสวยค่ะทุกคน คิดว่ามันไหลลงหลุมมันค้างอยู่นิดเดียวกิฟแล้วค่ะ พาสวยๆหลุมนี้ค่ะ ไปเจอกันหลุมหน้า หลุมนี้นะคะ ดูเหมือนจะง่าย แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ถ้าเราคิดว่า target คือโบกี้มันก็ไม่ยาก แต่ถ้าเราคิดว่า target คือเบอร์ดี้มันก็จะยากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช็อตแรกไม่เท่าไหร่ ช็อตสองอะค่ะ approach shot เอ่อบังเกอร์หน้าบังเกอร์หลัง แล้วกรีนมันจะยาวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสามารถหยุดบอลบนกรีนได้ ถ้ามากไปบอลไหลลงข้างหลัง ถ้าสั้นไปบอลลงบังเกอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พาเราก็ดีใจละ ไป โอ้โห วันนี้ drive ได้สวยมากอ่ะ โอ้โห ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้น ขึ้น โอ้ drive สวยมากวันนี้ ลุ้นเบอร์ดี้ทุกหลุม พี่ดาบอกว่าสวยไม่สุด ตอนนี้ระยะไปถึงธงคือ เก้าสิบ หลา เพราะฉะนั้นเราจะตีระยะไปเลยค่ะ ก็คือ pitching wedge เนาะ เอาลุ้นไปกับมาดามว่าจะจะหยุดอยู่บนกรีนไหม หยุด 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 ไม่เห็น ไม่เห็นลูก ตีมาโชคดี เราตี top นิดหนึ่ง ไม่ใช่ top หรอก ตีเขาบอกไม่ถูกอะแต่ตีไม่เต็มอะนะคะ มันก็เลยบอลก็เลย soft ก็เลยยังอยู่บริเวณนี้นะคะ ออกมานอกกรีน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะ birdie putt putt จาก off the green นะคะ ลายก็จะเกือบตรงนะคะ อาจจะขวาในมันเหมือนเป็น snake line อะค่ะ เราก็เกือบตรงไปเลย พัตต์ขึ้น โห มันตบกับอันนี้ หญ้า หญ้ามันผลักไปนู้นพี่ ตอนนี้ก็ par putt นะคะ เสียดายเลย ไม่เป็นไร save par ได้เรา In par ค่ะ เมื่อวานเราตี rescue แล้วก็มันก็ไปไกลเนาะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ลมแรงกว่าเดิม เอ่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะตี rescue ไปเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห ไปหาธงสิ ลุ้นเบอร์ดี้ค่ะ ไป มาดามพัตต์เบอร์ดี้เกือบลง พี่ดาหนูจะฆ่าพี่ดา พี่ดาลืมถ่ายรูปถ่ายลืมถ่ายวิดีโอ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้พาร์นะคะ หลุมที่ สิบเจ็ด ได้พาร์เกือบเบอร์ดี้อย่างสวย นางลืมกดวิดีโอ
ถ้าลงถ้าถ้าเป็นเบอร์ดี้แล้วเสียดายเยอะเลยอืมเสียดายมากเลย
ใช่ แล้วทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้ตกใจมาก หัวไง นี่แหละที่เขาบอกว่าความคิดเป็นเหตุ มาดามอ่ะ ตอนขึ้นสวิง ปรากฏว่าในหัวรู้สกอร์ตัวเองไงโอ้ยตายแล้ว เราจะ short level เอ่อ under under eighty แน่นอน ปีนี้ แล้ว พอ downswing ลงมาเกือบทบทุกคนใจหายแวบเลย โชคดีที่มันยังลงบนกรีน แล้วก็ save par เหลือหลุมสุดท้ายทายสิว่าเราจะต่ำกว่า แปดสิบ ไหมวันนี้สกอร์รวม นี้ความตื่นเต้นแบบมาเยอะมากทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้พัดลืมถ่ายนะคะ ได้พาร์หลุม สิบเจ็ด แล้วก็ รู้สกอร์ตัวเองตอนนี้กดดันมากอะ่ะ เอาไป หลุมสุดท้ายแล้วค่ะ หลุม สิบแปด ตรงไปเลย พ้น พ้น พ้นแล้วค่ะ พ้นแต่ว่าออกขวาเพราะหนูนี่แหละ ช็อตที่สองระยะอยู่ที่ ร้อยสามสิบ หลา แต่ว่าขึ้นเนินนะคะ เราจะตีกับเหล็กหกไป สั่นน่ะ สั่นนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อเข้ามา เข้ากรีนหน่อย ตกอยู่ขอบ ตอนนี้คือ ถ้าเอาเครื่องวัดความดันมาวัดนี่คือความดันสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือตื่นเต้นมาก ตอนนี้ลุ้น birdie putt ว่า <laughs> คือที่แน่ๆคือมันจะได้ตาม target ที่เราตั้งไว้อะค่ะทุกคน จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้คือมือสั่น <laughs> ใจสั่น <laughs> ถามพี่ดาดู คือฉันตอนนี้สั่นมากท่านผู้ชม โอ้โห ตีออกขวาออกซ้ายมานิดนึงเมื่อกี้ แต่ว่าพัตต์ได้ค่ะ ไป ไปลุ้น birdie putt จาก off the green โอเค มือสั่นมากทุกคน ฉันมือสั่นมากเอาไงดี เยอะไปแล้ว wrong way เลี้ยว เลี้ยว ไม่เลี้ยวอ่ะ พาพัตต์ค่ะทุกคน ฉันสั่นมากเลยตอนนี้ โบกี้ ไม่ จบด้วยโบกี้อะทุกคน มัน มันสั่นนะ Happy New Year ค่ะ ในที่สุดเราก็ตั้งเป้าปีนี้ต่ำกว่าเจ็ดเอ่อต่ำกว่า แปดสิบ สกอร์ที่เราได้คือ เจ็ดสิบเก้า เพราะว่า เก้า เก้า หลุมแรกเรา หก over par นะคะ เก้า หลุมหลังเรา ได้โบกี้ที่หลุมสุดท้าย เพราะว่าตื่นเต้นมากทุกคนตื่นเต้นว่าจะได้ เจ็ดสิบแปด แล้วกลายเป็นว่า พัตต์หลุด <laughs> เป็น สาม พัตต์เป็น เจ็ดสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราด้านหลังเราได้ หนึ่งเบอร์ดี้สองโบกี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ เจ็ด over par รวมกันกับ เจ็ดสิบสอง ก็เป็น เจ็ดสิบเก้า ปีนี้เราประสบความสำเร็จแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราค่ะทุกคน แสดงความยินดีกับมาดามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ด้วยค่ะ วันนี้อากาศดีสนามสวย ทุกอย่างสวยไปหมดเมื่อเราทำความสำเร็จได้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย